คลิปนี้เป็นวิดีโอที่เราเดินทางกลับค่ะ มันยาวก็เลยแบ่งเป็นสองตอน เรากำลังเดินทางกลับจาก Mountain View เพื่อกลับมายัง Bristol บ้านเรา เที่ยวขากลับเราไม่ได้ขึ้นเขาเป็นงูที่เรียกว่า Shadow Valley แต่เรากลับทางดามัสกัส ดามัสกัสชื่อคุ้นๆ แต่ไม่ใช่มาดากัสการ์ ดามัสกัสเป็นเมืองท่องเที่ยวเล็กๆ ที่ใครเดินทางผ่านแล้วก็ตาม เขามักจะแวะที่นี่เสมอ เพราะเป็นเมืองที่บรรยากาศดีน่ารัก ผู้คนมีอัธยาศัยใจคอดี ก่อนที่จะเข้าสู่ดามัสกัส เราเดินทางผ่านบ้านเรือนท้องทุ่งและป่าเขา ระหว่างข้างทางจะมีเส้นทางเหมือนน้ำตกนางรองน้ำตกสาริกา น้ำตกวังตะไคร้บ้านเราแหละ แต่ที่นี่เขาเรียกกรีก และน้ำตกในลักษณะนี้จะเป็นน้ำที่ไหลลงมาจากที่สูง เมื่อมีหิมะหรือฝนตก เป็นลำธารเล็กๆที่แสนสวยงาม นำทางเราไปสู่ดามัสกัส เมืองที่น่ารัก เราผ่านความสดชื่นของสายน้ำริมธารที่แสนสวยงาม ช่วงนี้ หิมะละลายจากยอดเขาก็มีน้ำอยู่มากพอสมควร เส้นทางค่อนข้างเงียบ ไม่มีรถมากนัก มันก็เหมือนกับชนบทในที่ทั่วๆไป ถนนกว้างใหญ่ไพศาล ถนนสวยงาม แต่มีรถวิ่งไม่มาก แล้วผ่านป่าผ่านเขาและผ่านลำน้ำสวยๆ จนเข้าสู่ดามัสกัส ดามัสกัสน่าจะอยู่ในอาณาเขตของเมืองอลิซาเบตัน จอห์น <coughs> ไม่ใช่ค่ะ เมืองจอห์นสันซิตี้ เทนเนสซี ซึ่งเป็นเขตแดนติดกับเวอร์จิเนียที่ป้าอ้อยอาศัยอยู่ บ้านเรือนถูกตกแต่งให้ดูสวยงาม น่ารัก ตอนนี้กำเป็น <coughs> กำลังเป็นช่วงเข้าสู่ฤดูอบอุ่น ดอกไม้งดงามมาก บ้านเรือนถูกตกแต่งให้มีสีสันสะดุดตาชวนมอง จุดเด่นของดามัสกัสอีกเรื่องคือการทำทางขี่จักรยานเป็นเส้นทางเล็กๆ อยู่รอบเมือง คุณสามารถขี่ได้เข้าไปในป่าทะลุไปบนภูเขาแล้ววนกลับมานั่นแหละค่ะ เส้นทางจักรยานเลียบลำธารเล็กๆแสนสวยงาม เราเห็นมีผู้คนมากมาย ส่วนมากแล้วจะไปเป็นครอบครัว มีพ่อ มีแม่และลูก พากันไปขี่จักรยานในวันหยุดจะมีคนมาเที่ยวกันเยอะทีเดียว ส่วนนี้เป็นคอกเลี้ยงม้าที่เจ้าของบางครั้งจะเอาม้ามาปล่อยให้วิ่งเล่นอยู่ในคอกแห่งนี้ เราค่อยๆขี่รถเลียบและเลี่ยงออกไปนอกตัวเมือง ถนนที่เราเดินทางผ่านออกมาจนถึงถนนใหญ่ที่เรียกว่าไฮเวย์ ก็ไม่ได้มีรถมากมายนัก บ้านเรือนริมทางบางส่วนเริ่มมีทุ่งหญ้าสีเขียวบ้างแล้ว เพราะได้รับความอบอุ่นของแสงอาทิตย์ บางส่วนยังเป็นทุ่งหญ้าที่แห้งแล้งอยู่ แต่ความสวยงามเหล่านี้ก็ยังดูตราตรึงหัวใจ ถึงแม้จะขี่รถจากบนถนนใหญ่ เราก็ยังมีความสุขกับการได้ชื่นชมบรรยากาศของถนนชนบทระหว่างทาง ความตราตรึงใจก็จะอยู่จากจุดเด่นๆหลายๆอย่าง ทุ่งหญ้า ภูเขา เนินเตี้ยสูงป่า แล้วรวมถึงปศุสัตว์ต่างๆ รวมถึง รั้วไม้เก่าๆของที่ดินแถวนั้น โรงนาแถวนั้น โรงนาเก่าๆ ถนนสายเล็กๆ ที่พาเราเดินเข้าไปยังป่า หรือเข้าไปยังบ้านของผู้คนที่อาศัย เหมือนบ้านตุ๊กตา เหมือนนิทาน เหมือนเรื่องเล่า แล้ววันหน้าเราจะพามาเที่ยวอีกนะคะ ไปขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวด้วยกัน